เกิดอะไรขึ้น เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ challenge ปุ่มปริศนา challenge อะไรกัน ทำไมเราถึงอยู่ในกรงล่ะ แล้วทำไมตรงนี้มีกล้องด้วย มีคนแอบดูเราเหรอ ใครก็ได้ช่วยฉันที พวกเธอจะโวยวายกันทำไมเนี่ย ความสนุกกำลังรออยู่ข้างหน้าแล้ว จิลเลียนกดปุ่มเลย ไม่ต้องกลัว รู้อะไรไหมปุ่มนี้มันไม่น่ากลัวสักนิด ยิ่งกว่านั้นมีเครื่องดื่มแสนอร่อยจากสตาร์บัคด้วย ดูสิว่ามันน่ากินขนาดไหน และยังมีวิปครีมด้วยนะ จิลเลียน ทั้งหมดนี้เพื่อเธอเลยนะ กินให้อร่อยแล้วกัน อย่าลืมหายใจด้วยล่ะ ดูแลทรงผมเธอให้เป๊ะด้วยนะ มาเริ่มตกแต่งกันเลย วิปครีมเหมาะกับเธอมาก และก็น่าอร่อยด้วย โอ้ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าว อร่อยจังเลย
Yummy.
ฉันสงสัยจังว่าจะมีปุ่มอะไรอีกนะ สงสัยจังว่าปุ่มข้างหลังคืออะไร ปุ่มอะไรนั่นเหรอ อาหารแมวยังไงล่ะ เราทุกคนรักแมวแต่ก็นะ ตอนนี้อาหารแพ็คนี้มีไว้สำหรับเธอแล้วแนนซี่ ใช่ มันกลิ่นแรงสุดๆเลยล่ะ แต่บางทีมันจะอร่อยก็ได้มั้ง โอ้ดูสิ ฝนตกเป็นรสทูน่าแล้วล่ะ แนนซี่ดูจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่ไม่เป็นไร ครั้งหน้าเธอจะโชคดีก็ได้ มั้ง เอาล่ะ ถึงตาของจิลเลียนแล้ว ฉันสงสัยจังว่าอะไรรอเธออยู่ในรอบนี้
Hmm.
โอ้ใช่กดเลย มารอดูกัน โอ้ใช่แล้ว มันคือโคคาโคล่าที่ทุกคนชอบ แล้วมันมีเยอะขนาดไหนเนี่ย มาเป็นพีระมิดเลย โอ้ยโอ้ยจิลเลียนระวังนะ โคล่ากำลังโปรยปรายใส่เธอแล้วเหมือนลูกเห็บเลย หวังมันจะไม่กระแทกหัวเธอจนหัวแตกนะ เอาล่ะ แต่ตอนนี้เธอสามารถเพลิดเพลินกับโค้กเย็นๆได้แล้ว ฉันได้อาหารแมวแต่เธอได้โค้กมันไม่ยุติธรรมเลยอะ แล้วเธอล่ะแนนซี่จะได้อะไร โอ้โห มันคือเครื่องพ่นน้ำแข็งล่ะ เธอสามารถใช้แช่แข็งอะไรก็ได้ ลองเลย เอาล่ะนะ มันมาเต็มแม็กเลยล่ะ เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีแห่งน้ำแข็ง แค่ระวังด้วยนะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น ของแช่แข็ง ยิ่งอร่อยมากขึ้น ไอศครีมของจริงเลย จิลเลียนของฉันลองบ้างสิ ฉันเป็นคนแช่แข็งนะ ไม่งั้นเหรอ งั้นก็เดี๋ยวเถอะปืนน้ำแข็งของฉันทำให้เธอเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ ตอนนี้เธอสามารถไปตกแต่งอยู่ในสวนน้ำแข็งได้แล้ว ในขณะที่จิลเลียนยังเป็นน้ำแข็ง มาดูกันเถอะว่ามีอะไรรอเธออยู่ต่อไป โอ้โห โกโก้เนสควิกด้วย แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยล่ะ และมันร้อนจนพอที่จะละลายจิลเลียนได้เลย ดูสิมันได้ผลด้วยนะ อาบน้ำด้วยช็อกโกแลตแบบนี้อะไรจะดีไปกว่านี้ล่ะ โอ้ดีจังเลย ให้ตายเถอะ แนนซี่ blaster ของเธอมันหมดแล้วล่ะ ตอนนี้เธอแช่แข็งใครไม่ได้อีกแล้วนะ จิลเลียนกดปุ่มได้แล้ว ที่นี่ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นทุกครั้งเลยล่ะ แล้วครั้งนี้จะเป็นอะไรนะ ว้าวดูสิมันคือแว่นตาไฮเทคชัดๆเลย แต่เงียบไว้นะนี่คืออุปกรณ์ลับขององค์กรชุดสูทล่ะเฉพาะสายลับตัวจริงเท่านั้นที่จะมีมันได้นะ แต่เรายืมเขามาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น เราทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเพื่อ challenge จิลเลียนรับเลยนะ แต่ระวังหน่อยมันเป็นของสำคัญนะ ว้าวเหมือนฉันอยู่ในเกมคอมพิวเตอร์เลยล่ะ โอ้โหแล้วนี่คืออะไรนะคำใบ้เหรองั้นฉันสะกดปุ่มที่มีหน้ายิ้มแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะได้ของอร่อยนะ ได้เวลาแล้วล่ะ เธอพูดถูกแล้วกินเลี่ยนมันคือป๊อปคอร์นคาราเมลหวานๆถังใหญ่ของเธอคนเดียวโอ้มันกรอบมากแล้วก็น่ากินด้วยมันเหมาะกับการไปดูในโรงหนังมากๆเลยแต่น่าเสียดายตอนนี้เราไม่มีหนังนะแต่เธอมีอย่างบางอย่างที่ต้องทำรับมือกับป๊อปคอร์นกองโตยังไงล่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่เธอทำได้โอ้ดีมากเลย ดีจังเลย ฉันอยากกดปุ่มอีกรอบนึง งั้นก็อันนี้ละกัน งั้นครั้งนี้จะได้อะไรนะมาดูกัน โอ้โหแล้วกว่าสกิทเทิลสีสันสดใสแพ็คใหญ่เลย ฉันรู้ว่าทุกคนชอบมัน แต่จะดีกว่านะถ้าเธอไม่ถอดแว่นนะ เธอได้ของอร่อยๆอีกมากมายเลยล่ะ โอ้นี่มันดีจังเลยอร่อยมาก แล้ว อะไรต่อล่ะ อะไรกำลังรอเราอยู่นะ ว้าวมันคือมาร์ชเมลโล่นุ่มๆห่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย อร่อยสุดๆเลยล่ะ กินเลี่ยนเธอโชคดีมากเลย เหมือนกำลังว่ายน้ำอยู่ในขนมเลยล่ะ เราทุกคนอยากอยู่ในจุดของเธอมากกินให้สนุกนะ โอ้อร่อยจังเลยดีมาก ฉันพร้อมแล้วเราจะกินให้หมดเลย นี่จิลเลียนขอฉันกดปุ่มได้หรือยังเธอได้รับตั้งเยอะแล้วนะฉันก็อยากกินเหมือนกัน เอาเลยกดสิ ขอบคุณนะ น่าสนใจจังมันจะคืออะไร ฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะแนนซี่แต่เธอได้ปลาเค็มหน้าขยะแขยงนะสิ เอ้ยกลิ่นเกินบรรยายเลยแต่บางทีเธออาจจะชอบมันก็ได้มั้งเพราะทุกคนมีรสนิยมส่วนตัวนะบางคนก็ชอบของเค็ม อ๋อใช่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบเท่าไหร่นะ แต่เธอจะทำอะไรได้ล่ะเพราะนี่คือกฎของ challenge นะ เธอจะทำอะไรก็ได้ จิลเลียนเธอให้ฉันยืมแว่นได้ไหมฉันสงสัยว่าจังว่ามันคืออะไรนะ ว้าว ตอนนี้ฉันก็เห็นแล้ว โอ้โห มันมีคำใบ้อยู่ทุกที่เลย ฉันจะกดปุ่มนี้แล้วก็ออกไป หลังจากที่เจอปลาเหม็นๆ ฉันก็อยากกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วอ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ช่วยด้วย กรงนี้กำลังจะกินฉันแล้ว เอ้ย ไม่นะ
No, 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 please!
โอ้ย รอดแล้ว เธอเห็นหน้าตัวเองไหมตลกมากเลย จิลเลียนถึงตาเธอแล้วเลิกปุ่มเลยแต่ไม่มีคำใบ้นะ น่าสงสารจังว่าจะคืออะไร โอ้โห นูเทลล่าสุดโปรดของเราน่ะสิ หวานเลยอาจจะดีไปกว่าน้ำตาลช็อกโกแลตล่ะ
Yum, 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 yum.
เนื้อเหนียวแล้วก็เข้มข้นด้วย เข้ากันได้ดีมากกับมัชเมลโล่นุ่มๆนะ
Oh my God!
อร่อยไหมจิลเลียน เธอได้ขนมหวานที่ดีที่สุดในโลกเลยนะเนี่ย แนนซี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ กดเลย โอ้โห ลูกกวาดวิเศษเจลลี่เบลลี่ เยี่ยมเลย แต่ก็นะมีสิ่งที่เธอต้องรู้ ลูกกวาดนี้มันมีรสชาติหลายรสมาก อาจจะเป็นรสอะไรก็ได้ เธอจะไม่รู้จนกว่าจะได้ลองนะสิ เอาเลยแนนซี่ ลองเลย เป็นลูกกวาดที่น่าสนใจมาก งั้นฉันจะลองอันนี้ล่ะ แล้วมันคืออะไรล่ะแนนซี่ โอ้โห มันคือลูกกวาดวิเศษล่องหนได้ละ แนนซี่ เธออยู่ไหนอะเอ้ย เธอหนีไปแล้วไม่บอกฉันเหรอเนี่ย เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหม แนนซี่ เธอซ่อนอยู่ที่ไหน ไม่มีใครเห็นฉันเลย
Bingo!
ดีจังเลย โอ้ย จมูกฉัน โอ้ย เธออยู่ที่นี่ใช่ไหม ฉันมองไม่เห็นเธอ แนนซี่ รอก่อนเถอะ ฉันจะหาเธอให้เจอเดี๋ยวนี้ อยู่ที่ไหนนะ ออกมานะ โอ้ตัวตลกนั่นมันอะไรนะ ใช่แล้วมันคือกุญแจสู่อิสรภาพ โอ้ใช่ ฉันรอดแล้ว เร็วเข้าจิลเลียน ออกมาแล้ว ออกมาจากที่นี่กันเถอะ ลาก่อนตัวตลกผี ไงทุกคน ในที่สุดเราก็กำลังจะเริ่ม challenge กันแล้ว และฉันก็ดวงโหดตั้งแต่แรก ฉันได้หมากฝรั่งห่อเดียวเอง และฉันได้มากกว่าเธอ ส่วนฉันได้ทั้งกองเลย อเล็กเธอนี่ไม่มีดวงจริงๆนะ แต่เธอจะได้เป็นคนแรกที่ได้กินหมากฝรั่งนะ อย่างน้อยก็ยังดี ฉันชอบหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะรส bubble gum นี่เธอกำลังทำอะไรนะ
Awesome! Come on!
หมากฝรั่งเป็นของเธอนะ แต่ฉันต้องเป็นคนเก็บขยะงั้นเหรอ เอานี่ไปซะ โอ้ไม่นะ เลิกบ่นได้แล้วดูลูกโป่งที่ฉันกำลังจะเป่าก่อนสิ ฉันจะโชว์วิธีการกินหมากฝรั่งสุดเจ๋งให้พวกเธอดู พวกเธอรู้หรือเปล่าว่าเธอสามารถเล่นกับลูกโป่งแบบนี้ได้นะ แต่ต้องเป็นมือโปรเท่านั้นที่จะทำได้ ว้าวนั่นเยี่ยมไปเลยอเล็กซ์เธอทำได้ดีมาก
Okay.
แต่ตอนนี้ก็ถึงเวลาฉันเคี้ยวหมากฝรั่งแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันต้องเอากระดาษห่อออกก่อน และฉันก็มีทริคดีๆที่จะช่วยฉันได้ ว้าว เยี่ยมไปเลย และตอนนี้ก็ถึงเวลากินพวกมันแล้ว เปิดใช้งานเครื่องดูดหมากฝรั่ง ว้าว และตอนนี้ก็มาดูกันว่าลูกโป่งจะใหญ่ขนาดไหน ฉันไม่ยอมปล่อยให้เธอทำลูกโป่งใหญ่กว่าฉันแน่นอน
Oh no!
ให้ตายเธอทำอะไรลงไป เธอไม่ทำแค่ลูกโป่งของฉันแตกนะ เธอยังทำเค้กของฉันหายไปด้วย แล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไงเนี่ย ก็เอามันกลับมาแปะที่เดิมสิ ก็ได้ ฉันแค่ตกใจไปหน่อย มิลาถึงตาเธอกินหมากฝรั่งแล้ว ในที่สุด เพื่อจะเอากระดาษออกก่อน ฉันต้องเตรียมเครื่องมือพิเศษออกมา ได้ผลดีเยี่ยม และตอนนี้เธอก็จะกินได้หมดเลย พวกเธอพร้อมจะเห็นลูกโป่งของจริงหรือยัง งั้นมาเริ่มกันเลย มิลาหยุดนะ มันใหญ่เกินไป แล้วเราจะทำยังไงกันดี เราจะเธอกลับมาบนโลกได้ยังไง ฉันมีความคิดแล้ว เราต้องทำลูกโป่งให้แตกด้วยที่ยิงหนังสติ๊กนี้ อเล็กซ์ยิงเลย ทำไมเป็นฉัน ไม่งั้นมิลาคงบินไปนอกโลกแน่ ไม่ได้เรื่องเลย ฉันต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองตลอด ริต้าทำได้ดีมาก เธอล่วงลงมาแล้ว ฉันเพิ่งคิดไปว่าต้องเป็นเพื่อนกับนกซะแล้ว ฉันดีใจมากๆที่ได้เจอเธออีกครั้งนะ
Oh no!
ฉันได้ผลทับทิมแค่เดียวเอง และฉันมีเต็มไปหมดเลย เป็น10 ผลเลย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่แล้วดูกองผลไม้ของฉันก่อนสิ ของฉันอร่อยกว่ามิล่าเธอกินก่อนเลย
Okay.
เย้ ฉันชอบทับทิมมากๆเลย ดูเม็ดเล็กน่ากินข้างในก่อนสิ ก็จริงที่มันกินไม่ค่อยสะดวก แต่ฉันมีที่หนีบเป็นตัวช่วยในการกินมันล่ะ อร่อยและสะดวกสุดๆ และมือก็ไม่ต้องเลอะด้วย แต่มันคงจะดีกว่านะ ถ้าฉันเอาเม็ดทับทิมมาวางไว้บนจาน และกินภายในครั้งเดียว แบบนี้สิยิ่งอร่อยขึ้น100 เม็ดเป๊ะเลย นี่มันเจ๋งสุดๆ นั่นก็หมายความว่าฉันจะได้ลิ้มรสชาติแสนอร่อยเป็นร้อยเท่า ถึงฉันจะได้ทับทิมแค่ผลเดียวแต่ฉันมีความสุขมากเลย อเล็กซ์ตาเธอแล้ว
Okay.
ก่อนอื่นเราต้องหาอันที่อร่อยที่สุด การผ่าทับทิมอาจจะง่าย แต่การบีบมันให้แตกด้วยมือเปล่านี่สิ อ๋อ แย่จังอเล็กซ์ ตอนนี้เธอดูเหมือนคนบ้าสุดๆ การเป็นคนบ้ามันไม่อร่อยเหมือนการกินทับทิมนี่สิ อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ อเล็กซ์เสียสติไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย ฉันก็แค่กินทับทิมแสนอร่อยหมดแล้ว บางทีวิต้าเธออาจจะเป็นแบบเดียวกับฉันก็ได้ เพราะงั้นเลิกเสียเวลาดีกว่า ใช่เลย ถึงเวลาของฉันแล้ว มิล่าฉันขอมีดหน่อยสิ เอาไปเลย
Awesome!
แค่กินทับทิมธรรมดาธรรมดามันน่าเบื่อเกินไป แต่ถ้าคั้นเป็นน้ำผลไม้ น่าสนุกสุดๆเลย ดูสิ ฉันมีเครื่องคั้นผลไม้ด้วย ว้าว เครื่องใหญ่จัง เครื่องใหญ่สำหรับผลไม้ทับทิมใหญ่ๆ และยังได้ทับทิมออกมาเยอะด้วย มีเท่าไหร่บีบให้หมดเลย ฉันจะได้มีน้ำทับทิมเยอะๆ ดูน้ำคั้นนี้สิ มันกำลังอ้อนวอนให้ฉันดื่มมัน โอ้เปรี้ยวไม่เบานะ แต่ฉันก็รู้สึกว่าฉันชอบมันอยู่ดี มันอร่อยไหมล่ะ อร่อยสุดๆ วีต้ามีน้ำผลไม้ติดบนหน้าเธอน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ฉันเช็ดมันออกได้ง่ายๆเลย ให้ตายสิ ฉันได้โค้กแค่กระป๋องเดียวเอง ฉันได้มากกว่า ดูสิว่ามิล่ามีกี่กระป๋องกันนะ ใช่ ดูสิ ฉันได้โค้กมาเป็นตึกเลย
Okay.
งั้นฉันขอดื่มก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยฉันก็มีโชคอยู่บ้าง โค้กไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย และหลังจากดื่มมันก็มีเสียงท้องร้องอยู่เสมอ ฉันคิดว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว จะดื่มโค้กทุกกระป๋องพร้อมกันเลย
Awesome!
ก่อนอื่นฉันต้องเปิดมัน จากนั้นฉันก็ต้องการหลอดพิเศษที่ฉันเพิ่งสร้างขึ้นมา นั่นเป็นความคิดที่ดีมาก โค้กนี่มันอร่อยสุดๆไปเลย โอ้ฉันว่ามีอะไรบางอย่างออกมาแล้วล่ะ นั่นเป็นเสียงคำรามที่น่าเกรงขามสุดๆเลย เธอคิดว่าไงล่ะ ก็ฉันเป็นผู้ชายนะ แต่ฉันชอบเป๊ปซี่มากกว่า และฉันก็ได้มากระป๋องหนึ่งด้วย เจ๋งไปเลย เพื่ออะไรน่ะ เดี๋ยวมันก็หล่น แล้วไง ก็ปล่อยมันพังลงมาสิ จากนั้นฉันก็ไม่ต้องเอื้อมแล้ว ฉันว่าฉันคงดื่มโค้กทุกกระป๋องได้ภายในครั้งเดียวสบายเลย เราเชื่อในตัวเธอ ฉันไม่ทำให้พวกเธอผิดหวังแน่นอน โอ้โห เธอดื่มมันจริงๆ แค่อย่าทิ้งขยะใส่เราก็พอ ใช่เลย มันเป็นกระป๋องนะ มันเจ็บสุดๆตอนโดนกระป๋องฟาดหน้า โทษที ฉันหยุดไม่ได้แล้ว มิล่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอน่ะ เธอเห็นพุงตัวเองหรือยัง เห็นแล้ว มันก็แค่แก๊สใครก็ได้ช่วยที นี่มันสถานการณ์ฉุกเฉิน มิราเลอหนักมาก ไม่เอาแล้วนะมิลาไม่เอาโค้กแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ฉันดื่มมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันขอหมุนวงล้อก่อนนะ ฉันโชคดีอะไรขนาดนี้ ฉันชอบไส้กรอกมากๆเลย เจ๋งไปเลย และฉันก็ได้มันมา ไส้กรอกอันเบอเริ่มเลย น่ากิน งั้นมาดูกันว่าฉันจะได้ของอร่อยแบบไหน พวก ฉันอยากได้ของอร่อยๆบ้างไม่ใช่แมลงสาบน่าเกลียด บางทีอาจจะไม่สายถ้าจะหมุนอีกรอบ ไม่ ฉันไม่ยอมนะ เธออยากให้ฉันกินสิ่งน่ารังเกียจนั่นจริงๆเหรอ ดูสิ มันทั้งเหม็นและไต่ไปมาเยอะแยะไม่ ฉันไม่กิน ฉันกลัวพวกมันสุดๆ ก็ได้ ถ้าเธอไม่ทำตามวิธีง่ายๆ งั้นเธอต้องทำอะไรที่ยากกว่านั้น วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ไงล่ะ ไม่เอา ให้ฉันกินแมลงสาบเองดีกว่า แม้ว่า มันจะไม่เข้ากับพิซซ่าอร่อยๆของฉันสักนิด มันโจมตีมือฉัน ไม่ ฉันไม่อยากทำอะไรแบบนี้นะ เอาให้ตาย จูลี่ แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอก็ต้องกินไส้กรอกเหมือนกันนะ เห็นด้วยเลย ฉันว่าฉันจะทำฮอทดอกด้วยพิซซ่า ด้วยไส้กรอกแสนอร่อย ดูสิ ทั้งใหญ่ทั้งน่ากิน นี่เป็นสิ่งอร่อยที่สุดที่ฉันกินวันนี้เลย ไส้กรอกมันเข้ากับรสชาติของพิซซ่าสุดๆเลย มันอร่อยกว่าฮอทดอกธรรมดาตั้งหลายเท่าแน่ จูลี่ เธอบังคับให้ฉันต้องกินของอร่อยที่อยู่ตรงหน้า ฉันไม่อยากกินจริงๆนะ เธอทำอะไรนะใครอนุญาตให้เธอกินไส้กรอกพิซซ่าของฉัน เอาฮอทดอกของฉันขึ้นมานะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ กินแมลงสาบของเธอไป ฉันไม่อยากกิน มันมีเยอะมากเลย และเหมือนมันอยากกินพิซซ่าของฉันมากกว่าอีก โอ้ยตาย มันมีกันเยอะมากจริงๆด้วย ออกไปจากตรงนี้นะ อย่างน้อยก็เหลือพิซซ่าให้ฉันกินสักคำ โอ้พวกมันแทบไม่เหลืออะไรให้ฉันเลย งั้นก็ ยิ่งดีเลย เธอเพิ่งกินแมลงสาบไป นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันว่าฉันมีบางอย่างอยู่ในปาก ออกไปนะ ปากมิล่าของตอนนี้เป็นอาณาจักรของแมลงสาบแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอหมุนเป็นคนแรกนะ
Okay.
สงสัยจังว่าฉันได้อะไรรอบนี้ เอาไม่นะ ไม่เอาไส้เดือน ฉันจะมีความสุขมากกว่ากับหมากฝรั่ง โอ้เย่หมากฝรั่งฮับบ้ามาบ้า โอ้ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันหมุนวงล้อแล้ว อะไร นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมบางคนได้หมากฝรั่งแต่ฉันได้ตีนไก่ มันทั้งน่าเกลียดน่ากลัวและน่าขยะแขยง ใช่ ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด เธอรีบๆกินเลย โอ้เธอพูดถูก ฉันกำลังรออะไรอยู่ ถึงเวลาใส่หมากฝรั่งลงบนพิซซ่าแล้ว มันทั้งสวยทั้งน่ากิน แถมยังมีสีสันสดใสด้วย
Bingo!
โอ้โห สวยจริงๆเลย ทาดา เป็นไงบ้าง ฉันว่ามันออกมาเยี่ยมเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก ไม่เหมือนตีนไก่
Oh.
แต่ก็นะ ฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้ว มิล่าต้องชอบแพรงครั้งนี้แน่ๆไงคนสวย นี่มันอะไรกัน ไม่ นี่มันเกินไปแล้วนะ มันจะดีกว่านี้ถ้าเธอไม่เอามาใกล้หน้าฉัน เอามันวางไว้บนพิซซ่าของเธอสิ มันควรอยู่ตรงนั้น ทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ ฉันน่าจะได้เพลิดเพลินกับพิซซ่า แต่ตอนนี้ฉันต้องกินมันกับตีนไก่ เป็นไง เจลลี่อร่อยไหม พิซซ่าน่าอร่อยไหมล่ะ นี่ล้อกันเล่นเหรอ กินพิซซ่าของเธอซะ โอ้เธอพูดถูกอีกแล้ว ถึงเวลากินพิซซ่าแสนอร่อย มันเจ๋งสุดๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าหมากฝรั่งจะเข้ากับพิซซ่าขนาดนี้ มันดีมาก ฉันไม่อยากหยุดเลย บางทีนี่น่าจะเป็นพิซซ่าที่ดีที่สุดที่ฉันเคยกินเลย ฉันว่าถึงเวลาเป่าลูกโป่งลูกยักษ์แล้ว ว้าว มันใหญ่มากเลย แต่ยิ่งลูกโป่งใหญ่ก็ยิ่งเสียงดัง เกิดอะไรขึ้น ฉันอยู่ที่ไหน ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะหมากฝรั่ง นี่เป็นโอกาสที่ฉันจะกำจัดตีนไก่พวกนี้ กินพิซซ่าโดยไม่มันอร่อยขึ้นเยอะเลย จูลี่ เธอคิดว่าฉันไม่เห็นเหรอ เธอพลาดแล้ว ฉันเห็นทุกอย่างเลย และเธอจะต้องเจอกับวงล้อการทางทันสำหรับความผิดของเธอ เอาไม่นะ ฉันขออะไรก็ได้ที่ไม่น่ากลัว เย้ ฝน นี่มันไม่เลวเลย อ้อแต่ถ้าเป็นฝนเป็นตีนไก่ล่ะ ฮ่าฮ่า อ้อช่วยด้วย ฉันถูกพายุตีนไก่ถล่ม จูลี่ เธอดูตลกมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า มาดูกันว่าของอร่อยอะไรรอฉันอยู่ โอ้เย่นี่สิ่งที่ฉันเรียกว่าโชคดี ถึงเวลาของเยลลี่ลูกตาแล้ว ไม่ใช่แค่กินมันอย่างเดียวนะ แต่เธอยังเล่นมันด้วย ดูสิมิล่านิ้วฉันมีลูกตา เอาล่ะหัวเราะพอแล้ว ถึงเวลากินลูกตาพวกนี้แล้ว เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีสุดๆ ฉันมั่นใจกินกับพิซซ่าก็ต้องเยี่ยม ฉันก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน ปลาหมึก
You.
เอาไม่นะ นี่มันแย่จัง พวกมันทั้งเมือกทั้งน่าขยะแขยง ฉันนึกไม่ออกเลยพิซซ่าจะออกมาแย่ขนาดไหน
Ew, gross!
คิดสิว่ามันจะแย่ขนาดไหน ใช่
You.
แน่แหละ ฉันเห็นอยู่แล้ว มันดูแย่มาก อี ฉันไม่อิจฉาเธอสักนิด แต่ฉันเชื่อว่าพิซซ่ากับเยลลี่ลูกตามันต้องเข้ากันสุดๆเลย มันทั้งดูน่าสนุกและน่ากิน อร่อยจัง น่ากินสุดๆ ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันก็อยากกินเยลลี่สักอัน ฝันไปเถอะ เป็นฉันก็ยังอิจฉาตัวเองที่กินพิซซ่าที่อร่อยขนาดนี้ แถมตอนนี้ยังมีลูกตาจากปากของฉันด้วย ฮ่าฮ่าจูลี่เธอนี่ตลกจัง ฉันแค่อารมณ์ดีน่ะ มิล่าทำไมเธอไม่กินล่ะ ฉันนึกว่าเธอลืมไปแล้วซะอีก ฉันไม่อยากลองปลาหมึกพวกนี้เลย ฉันหวังว่ามันจะไม่ดูดฉันจากข้างในนะ
Ew, gross!
มิล่าที่น่าสงสาร แค่ดูฉันก็รู้สึกขยะแขยงแล้ว แน่นอนมันคือปลาหมึกนะ พวกมันมีเมือกด้วย จูลี่เธอคิดมันตลกเหรอ ไม่ มันไม่ตลกสักนิด เอานี่ไป โอ้นั่นมันอะไร เธอกล้าได้ยังไง ตอนนี้เธอก็ได้รู้ว่าปลาหมึกมันไม่ตลกสักนิด เธอไม่น่าทำแบบนั้นเลย รอก่อนเถอะ เดี๋ยวฉันจะเอาพิซซ่ายัดปากเธอเดี๋ยวนี้ เธอหนีปลาหมึกไม่พ้นแล้ว เจ้าปลาหมึกเข้าไปเลย อ๋อนี่มันแย่สุดๆ จูลี่เธอใจร้ายมาก ฉันเปล่านะ ฉันก็แค่ทำเพื่อความยุติธรรม <laughs> กินให้อร่อย มาตัดสินกันค้อนกรรไกรกระดาษ ฉันชนะ โอ้เย่ฉันชอบเฟรนช์ฟรายสุดๆเลย เธอชอบแมลงสาบไม่ใช่เหรอ เอาไปสิ จูลี่ รู้ไหมว่าการโกงมันไม่ดี หมุนวงล้อกลับไปที่เดิมนะ หรือเธออยากเผชิญกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ล่ะ ก็ได้ มันฝรั่งของฉัน แถมยังมีเยอะด้วย และก็มีกลิ่นหอมด้วย เราไม่ไหวที่จะกินพวกมันแล้ว โอ้ จูลี่ตาเธอหมุนวงล้อแล้ว ใช่เลย ฉันหวังมันจะออกมาอร่อยเหมือนกัน ขอให้ได้ของอร่อย ขอให้ได้ของอร่อย ไม่ ไม่นะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กระเทียม มันเหม็นจะตาย แปลกจัง แต่ฉันยังไม่เห็นมันเลย แปลว่าฉันไม่ต้องกินกระเทียมสินะ ดูดีๆก่อนสิ มีกลิ่นมาจากที่ไหนสักที่ อ๋อทำไมต้องเอามาห้อยคอฉันด้วย ให้ฉันกินมันก็ได้ แต่ไม่ใช่เอามาแขวนคอฉัน ก่อนอื่นฉันต้องเอาเปลือกกระเทียมออกก่อน และฉันมีเครื่องมือพิเศษช่วยแล้ว เริ่มแรกเธอต้องเอากระเทียมใส่เข้าไป และแค่เพียงไม่กี่วิเปลือกก็จะหลุดออกหมด
Awesome!
ใช่แล้ว แบบนี้เลย และก็วางเป็นรูปสวยๆบนพิซซ่า อย่างเช่นรูปหัวใจ นี่เป็นความคิดที่เยี่ยมเลย งั้นฉันก็ใช้มันฝรั่งบอกความรู้สึกของฉันได้ ก็คือความสุขหน้ายิ้ม ดูสิหน้ายิ้มดีกว่าหัวใจเยอะเลย เอาแล้วไง เธอก็แค่ทำตามฉัน ไม่มีอะไรดีไปกว่ากระเทียมรูปหัวใจของฉัน ใช่ ตอนนี้เธอก็ต้องกินหัวใจนั่น เอาไม่นะ ฉันจะกินมันได้ยังไง หัวใจมันสวยมากๆเลย เธอนี่เจ้าเล่ห์ตลอดเลย ถึงเวลาแห่งวงล้อการลงทัณฑ์แล้ว เอาไม่นะ ฉันไม่โชคดีสักนิด
No!
ฉันไม่ได้กำลังจะกินพิซซ่าหน้ากระเทียม แต่ฉันต้องเอามาทำเป็นน้ำปั่น เรามีเครื่องปั่น เธอนี่โชคดีจริงๆ และฉันก็ลุ้นมากว่าจะออกมาเป็นยังไง ฉันว่ามันต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายสุดๆ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กัน
Come on!
ถ้าฉันอ้วกมันเป็นความผิดของเธอมิลล่า และน้ำปั่นพวกนี้ต้องทำให้ฉันอ้วกแน่ๆ ใช่ มันดูน่าขยะแขยงมาก ในปากของฉันรู้สึกเหมือนถังกระเทียม ฉันจะกั้นไว้ไม่ไหวแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องมานั่งดมมันด้วยนะอ๋อฉันจะเป็นลมช่วยฉันทีเอาไม่นะ กระเทียมทำมิล่าสลบไปแล้ว สยองสุดๆ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เป็นไรอ๋อ มีมันฝรั่งติดหน้าฉันด้วย เยี่ยมไปเลย